เศรษฐกิจยุคใหม่
สุดยอดมาก
ชิลจริงๆจนทุกคน เยี่ยม
เลิศปังมาก
ขับเคลื่อนต่อครับ
ไปต่อจ้า
เลิศ
แม้วาระสมัชชาชาติปีนี้จะเยอะนะคะแต่เราก็เคลื่อนทั้งหมดเลยนะคะมาร่วมเคลื่อนด้วยกันนะคะ
มาร่วมฝ่าวิกฤต polycrisis ไปด้วยกัน
ซูมเหงาไม่ไหวปีหน้าเอาใหม่นะ
มันแกรนมากคนเยอะล้นหลามมากปีนี้เยี่ยมจริง
เหนื่อยค่ะ
มันแน่มาก
สมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ สิบแปด จัดว่าดีปีหน้าต้องดีกว่านี้แน่นอน
ถ้าคุณไม่มางานสมัชชาสุขภาพครั้งที่ สิบแปด คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
พลังของทุกคน จะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะช่วยกันขับเคลื่อนให้เกิดนโยบายสาธารณะเกิดขึ้นทุกๆจังหวัดครับ